หอยได้จัดรับรองไว้ให้บริเวณโซฟาด้านนี้ บรมนาถบพิตรที่บริเวณ ตามจุดที่ได้จัดเตรียมไว้นะคะ
ขอน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณทั้งสิ้น 47,925 ในพื้นที่มีทั้งผู้สูงอายุเด็กไร้ผู้อุปการะมาโดยตลอด ขอบคุณครับ
ไม่ได้ ขอให้ทุกคนร่วมกัน คิดดีทำดีสาธารณประโยชน์ และการช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชน
เรียนเชิญท่านนายอำเภอบ้านด่านลานหอย และลำดับที่3อำเภอบ้านด่านลานหอยแห่งนี้ในส่วนของการมอบผ้าห่มกันหนาวนั้นท่าน ค่ะและมอบผ้าห่มกันหนาวพระราชทานนะคะประชาชนที่ได้รับมอบร่วมถ่ายรูปนะคะเพื่อเป็นที่ระลึกในกันหนาวพระราชทานไปในครั้งนี้ก็เป็นการบรรเทาในส่วน เห็นนะคะมาร่วมพิธีมอบผ้าห่มกันหนาว